พระอุปัชฌาย์คง ธัมมโชโต หรือหลวงพ่อคง ธัมมโชโต อดีตเจ้าอาวาสวัดบางกะพ้อม อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม เป็นพระอาจารย์ที่มีชื่อเสียงรูปหนึ่งในอดีต ได้รับความนิยมเป็นอันดับสองรองจากหลวงพ่อแก้ว วัดพวงมาลัย เหรียญที่ได้รับความนิยมมากที่สุดคือ เหรียญทองแดง เป็นเหรียญยอดนิยมอันดับที่ 4 ของชุดเบญจภาคี เหรียญที่มีราคาสูงและหายากยิ่ง รองลงมาคือเหรียญรุ่นป่าตาล ปีพุทธศักราช 2486 เนื้อเงินลงยา ที่มีประสบการณ์สูงส่ง ขนาดมีดป่าตาลที่คมกริบยังไม่ระคายผิว หลวงพ่อคง ธัมมโชโต ท่านเกิดเมื่อวันที่ 3 เมษายน ปีพุทธศักราช 2407 ณ ตำบลบางสำโรง อำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงคราม โยมบิดาชื่อเกศ โยมมารดาชื่อนางทองอยู่ นามสกุลเดิมคือจันประเสริฐ เล่ากันว่าท่านเกิดในเรือนแพ ซึ่งเรือนหลังนี้มีอาถรรพ์ คือถ้าใครถือกำเนิดในห้องเล็กที่ใต้เรือนจะต้องเป็นผู้ชาย และครองเพศเป็นพระตลอดชีวิต ซึ่งหลวงพ่อทิม วัดเหมืองใหม่ ก็เกิดในเรือนนี้เช่นเดียวกัน ก่อนหน้าหลวงพ่อทิมก็มีคนเกิดในเรือนหลังนี้ ซึ่งดำรงอยู่ในสมณเพศตลอดชีวิตเช่นเดียวกัน ต่อมาโยมบิดามารดาของหลวงพ่อคงได้ซื้อเรือนนี้มาอีกทอดหนึ่ง เมื่ออายุได้ 12 ปี โยมบิดาและโยมมารดาให้ท่านบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดเหมืองใหม่ อำเภออัมพวัน จังหวัดสมุทรสงคราม เพื่อศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรม ระหว่างเป็นสามเณรสนใจในวิชาเมตตามหานิยม พอใกล้บวชพระได้สึกจากสามเณรและได้ทดลองวิชาเมตตามหานิยมดูว่าจะขลังจริงหรือไม่ โดยเสกสีผึ้งละลายน้ำไปให้หญิงผู้หนึ่งซึ่งอยู่ทางใต้น้ำ ปรากฏว่าเย็นวันนั้นหญิงสาวห่อผ้าห่อผ่อนมาหาท่านถึงบ้าน และร้องไห้จะขออยู่ด้วยให้ได้ ทำให้วุ่นวายชี้แจงกันเป็นการใหญ่ จนมีอายุ 19 ปีก็ได้ลาสิกขากลับมาอยู่บ้าน เพื่อช่วยการงานของพ่อและแม่ ครั้งเมื่ออายุครบ 20 ปี โดยบริบูรณ์ ท่านได้อุปสมบทณ วัดเหมืองใหม่ เมื่อวันศุกร์ขึ้น 6 ค่ำ เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช 2427 โดยมีพระอาจารย์ด้วง เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอธิการจุ้ย เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระอธิการทิม วัดเหมืองใหม่ เป็นพระอนุสาวนาจารย์ พร้อมพระในที่ประชุมสงฆ์ 25 รูป เมื่ออุปสมบทแล้วได้รับฉายาทางธรรมว่า ธัมมโชโต แปลว่าผู้รุ่งเรืองในธรรม เมื่ออุปสมบทแล้วท่านได้ศึกษาคัมภีร์มูลกัจจาย ซึ่งเป็นตำราเรียนบาลีไวยากรณ์ในสมัยโบราณ มีความลึกซึ้งมากเต็มไปด้วยสูตรสนธิต่างๆ หลวงพ่อคงท่านศึกษาพระคัมภีร์กับพระอาจารย์นก ซึ่งเป็นอุบาสกในละแวกนั้นเป็นเวลา 13 ปี จนมีความคล่องแคล่ว สามารถแปลธรรมบทตลอดจนคัมภีร์ต่างๆได้ นอกจากนี้หลวงพ่อคงท่านยังสนใจการศึกษาพระเวทวิทยาคม โดยท่านได้ศึกษากับปรมาจารย์ชื่อดัง เริ่มแรกท่านได้ศึกษาคัมภีร์นี้กับพระอาจารย์ด้วง ซึ่งท่านเชี่ยวชาญการลงผงวิเศษ เป็นที่นับถือในสมัยนั้น ท่านได้เล่าเรียนกับหลวงพ่อตาล วัดบางวันทอง ในยุคนั้นไม่มีใครไม่รู้จักหลวงพ่อตาล เพราะท่านเป็นพระเถระผู้ที่มีวิทยาคมอันแก่งกล้า โดยเฉพาะวิชาณปัดตลอดของท่านนับว่าเป็นยอด ขนาดที่ว่าสามารถเป่าศีรษะทะลุถึงกระดานนั่งได้ วิชานี้หลวงพ่อทองสุขก็ได้ไปร่ำเรียนมา หลวงพ่อคงยังได้ไปศึกษากับหลวงพ่อหลุ่น วัดช้างเผือกผู้เชี่ยวชาญในพระกรรมฐาน ท่านนั่งสมาธิยามมรณภาพ พระสมัยก่อนเวลาใครจะไปลุกขมูล ต้องไปขอให้หลวงพ่อคุ้มให้ ในพรรษาที่ 19 ท่านอาพาธจึงได้หยุดพักผ่อนไปศึกษาเล่าเรียน แต่ท่านหันมาสอนสมถกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐานให้กับลูกศิษย์ลูกหาเป็นจำนวนมาก นอกจากนี้หลวงพ่อคงท่านยังเอาใจใส่การดูแลก่อสร้างเสนาสนะ เนื่องจากหลวงพ่อมีฝีมือในเชิงช่าง ในเบื้องต้นของหลวงพ่อได้ซ่อมแซมหอไตรที่มีสภาพชำรุดทรุดโทรมให้มีสภาพดีขึ้น พร้อมกันนั้นท่านได้สร้าง บ้านพระป่าเลไลด้วยฝีมือของท่านเอง ในพรรษาที่ 21 ชาวบ้านและอาราธนาหลวงพ่อคง ให้ไปรักษาการเจ้าอาวาสวัดบางกะพ้อม ซึ่งในขณะนั้นในวัดบางกะพ้อมไม่มีพระปกครอง และวัดก็อยู่ในสภาพที่ชำรุดทรุดโทรม หลวงพ่อท่านตกลงรับอาราธนา หลวงพ่อคง ธัมมโชโต ท่านได้อาพาธด้วยโรคชรา เนื่องจากว่าท่านมีงานอยู่หลายอย่างต้องทำเพราะเป็นกิจของสงฆ์ทั้งผลงานการสร้างพระพุทธรูป การสร้างวัตถุมงคล จึงทำให้ท่านไม่ได้มีเวลาพักผ่อนเลย จนภายหลัง เป็นเจ้าอาวาสบริหารวัดรับภาระมากแล้ว ในเดือน 4ของทุกๆปี ท่านจะไปปรากฏในป่าช้าข้างวัดเป็นเวลา1 เดือน เรียกกันว่าลุกขมูลข้างวัด โดยถือเป็นการชำระจิตใจให้สะอาดหลังจากยุ่งกับเรื่องทางโลกเกือบทั้งปี วันที่ 6 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2485 ขณะท่านนั่งลานเพื่อตกแต่งพระขนงพระประธานองค์ใหม่ เมื่อท่านสวมพระเกศพระประธานเสร็จ ท่านก็เกิดเป็นลม แต่ก็มีสติดี เอามือประสานในท่านั่งสมาธิจนหมดลมถึงแก่มรณภาพในอาการอันสงบ สมกับเป็นผู้ฝึกจิตมาดีแล้ว ศิษย์เห็นท่านนั่งอยู่นานจึงประคองร่างลงมาจากล่างลาน จึงรู้ว่าท่านมรณภาพแล้ว รวมอายุได้ 78 ปี 58 พรรษา หลวงพ่อคงได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าคณะตำบลบางกะพ้อม และแต่งตั้งเป็นพระอุปัชฌาย์ในปีพุทธศักราช 2464 และท่านได้สร้างวัตถุมงคลหลายชนิดด้วยกัน เช่น เหรียญรูปเหมือนรุ่นแรกสร้างในปีพุทธศักราช 2484 และเหรียญรุ่นสองสร้างในปีพุทธศักราช 2486 และเหรียญหล่ออรุณเทพบุตร และเหรียญหล่อหนุมานแบกพระสาวก เหรียญรุ่นแรกของท่านสร้างประมาณ 3,000 เหรียญ เท่าที่พบเจอมีเนื้อทองแดงผสมทองเหลือง ถ้าในบางเหรียญที่ผ่านการใช้จะมีลักษณะเหมือนเหรียญฝาบาท เหรียญสวยๆเหรียญหนึ่งสนนราคา 4-6 แสนบาท แพงน่าดู ส่วนเหรียญที่ออกปีพุทธศักราช 2486 เรียกว่าเหรียญป่าตาล มีทั้งเนื้อเงิน ฉลุลงยา และเนื้อทองแดง เหรียญเงินสนนราคาภาพสวยๆ 8-9 หมื่นบาท ส่วนเนื้อทองแดง 2-3 หมื่นบาท เหรียญอรุณเทพบุตร เป็นเหรียญโลหะ ผสมหล่อ ด้านหลังเรียบ สวยๆ สนนราคา 6-8 หมื่นบาท และหนุมานแบกพระสาวก เป็นเหรียญหล่อที่สนนราคาประมาณ 5-6 หมื่นบาท ส่วนเรื่องของปลอมระบาดหนักมากสำหรับทุกรุ่นของหลวงพ่อคง ของเก๊หรือทำเลียนแบบทำได้ใกล้เคียงมาก ไม่ว่าจะเป็นเหรียญปั๊มหรือเหรียญหล่อ หากต้องการบูชาควรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญจะดีที่สุด ให้เขารับประกันให้ดีกว่าไม่ต้องเสี่ยง แหมเกือบลืมบอกไป รุ่นแรกเหรียญ 2484 ด้านข้างเหรียญมี2พิมพ์คือ 1. บล็อกข้างกระบอก ด้านข้างของเหรียญมีลักษณะเรียบเนียนไม่มีริ้วรอย 2. บล็อกขอบสตางค์ ด้านข้างของเหรียญมีลักษณะเป็นรอยเลื่อยถี่ๆ มีลักษณะขอบเหมือนเหรียญบาทที่เราใช้อยู่จึงเรียกว่าขอบสตางค์ ทั้งนี้ขอบสตางค์จะมีราคาแพงกว่าข้างกระบอกเล็กน้อย เนื่องจากหายากกว่า ในส่วนของพุทธคุณของเหรียญหลวงพ่อคงนั้น มีความเชื่อสืบต่อกันมาว่า มีพุทธคุณด้านคงกระพันโดยเฉพาะเหรียญรุ่นป่าตาล แม้ว่าจะสร้างหลังจากมรณภาพแล้วก็ยังมีความคงกระพันอยู่ ซึ่งมีเรื่องเล่าว่ามีคนถูกแทงด้วยมีดป่าตาล ซึ่งถือว่าเป็นมีดที่คมมากแต่ไม่เข้า จากนั้นก็ล่ำลือกันต่อมา ในที่สุดก็เรียกเหรียญรุ่นดังกล่าวว่าเหรียญรุ่นป่าตาล อย่างไรก็ตามการเรียกชื่อพระเครื่องและเหรียญตามประสบการณ์ใช้นั้น ยังปรากฏในเหรียญรุ่นอื่นอีก เช่น พระหลวงพ่อพรหม วัดช่องแค ได้สร้างพระขึ้นรุ่นหนึ่ง ซึ่งเป็นพระผงรูปเหมือนของท่านทรงสี่เหลี่ยมนั่งอยู่บนโต๊ะ จากนั้นมีผู้นำไปใช้และถูกฟ้าผ่าไม่เป็นไร จึงเรียกพระรุ่นดังกล่าวว่า พระสมเด็จฟ้าผ่า พระปิดตาหลวงพ่อโต๊ะ รุ่นปลดหนี้ เนื่องจากผู้นำไปใช้แล้วมีประสบการณ์จากผู้ที่เป็นหนี้ก็หมดหนี้ จึงเรียกว่าพระปิดตาหลวงพ่อโต๊ะ รุ่นปลดหนี้ เมื่อครั้งอาจารย์เภา สกุลตสุด ปรมาจารย์เหรียญผู้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังยังมีชีวิตอยู่ มีผู้เรียนถามท่านว่า หลวงปู่สุข วัดมะขามเฒ่า หลวงปู่เฒ่า วัดหนัง หลวงพ่อกัน วัดพญา อาจารย์เภาจะเลือกพระเกจิองค์ใด ว่าท่านเด่นดังมากที่สุด อาจารย์เภาตอบว่าฉันขอเลือกหลวงพ่อคง วัดบางกะพ้อม เพราะว่าท่านเป็นหลวงพ่อของฉัน ถึงจะยิงกัน ฉันก็ไม่กลัว จากหลักฐานนี้แสดงให้เห็นว่า อาจารย์เภาท่านมีความเชื่อมั่นและเคารพหลวงพ่อคง วัดบางกะพ้อม อยู่เหนือพระเถระองค์อื่นๆทั้งหมด นี่เป็นประสบการณ์จากการสนทนากับปรมาจารย์เหรียญผู้ซึ่งได้รับการยกย่องว่าทรงคุณวุฒิทางด้านนี้อย่างแท้จริง ทางช่องตำนานเกจิเมืองไทยขอน้อมกราบพระคุณเจ้า หลวงพ่อคง ธัมมโชโต มาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ขอทุกท่านมีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณครับ และขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ